มะละกอบ้านเราลูกใหญ่มากค่ะ เรากินกันไม่ทัน นะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสเอามะละกอลงมา ว่าจะทำเป็นมะละกอกวน คล้ายๆกันกับมะม่วงกวนนะคะ แต่เราเปลี่ยนจากมะม่วงเป็นมะละกอ เดี๋ยวลองดูนะคะ สำหรับผู้ที่ชอบให้มะละกอกวนนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวขึ้นนะคะ เราก็เลย ใส่มะม่วงน้ำดอกไม้เข้าไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเราคงจะได้ มะละกอมะม่วงกวนผสมกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนการเอามะละกอ และมะม่วง ที่เราผ่านเครื่องปั่น มากวนค่ะ ทำให้เขาแห้งขึ้นนะคะ ที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปในส่วนของ การปั่นนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากค่ะเครื่องปั่น นะคะ ก็เลยเอามาให้ดูกันแต่เฉพาะ การกวนค่ะ นะคะ ตรงนี้ค่ะเราสามารถที่จะลองชิมได้นะคะ ว่า มะละกอมะม่วงกวนของเรา มีรสชาติหวาน ที่เราต้องการแล้วหรือยัง หรือว่า ท่านใดชอบเปรี้ยวๆก็ต้องลองชิมค่ะว่า ความเปรี้ยวเพียงพอไหม ถ้าหากใครที่ชอบเปรี้ยวๆค่ะ แล้วยังมีความรู้สึกว่ามันยังเปรี้ยวไม่พอค่ะ เรา บีบมะนาวใส่ได้นะคะ แต่ถ้าสำหรับท่านไหนที่ชอบให้แบบว่ามี3รสนะคะ มีรสเค็มนิดหน่อยค่ะ เราก็สามารถเพิ่มเกลือได้นะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ บางท่านก็ชอบพิเศษกว่านั้นนะคะ ให้มันมีรสเผ็ดด้วย เราก็สามารถเอาพริกป่น มาใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวให้ค่อยๆงวดลงไปนะคะ หลังจากเคี่ยวไปได้ประมาณสัก10 นาทีแล้วนะคะ เริ่มหวดลงไปเยอะแล้ว แต่จะบอก พวกเรานะคะ เวลาเคี่ยวต้องระมัดระวังนะคะ เขาดีดโป๊ะโป๊ะเป๊ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าให้ดีก็ใส่เสื้อแขนยาวๆนะคะ เปิดไฟเบาๆ หลบหน้าให้ดีค่ะ อย่าให้เขาดีดเข้าลูกตานะคะ ดีดเข้าลูกตามานี่ ลำบากเลยค่ะ เฉพาะแค่ดีดลงแขน ก็เจ็บแล้วอะค่ะ นะคะ ถ้าเราไม่ได้คนต่อเนื่องอะค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ถ้าเราคนต่อเนื่องเขาจะไม่ดีดนะคะ ดีดน้อย แต่ถ้าเราหยุดคนนะคะ ตุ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 ดีดแรงมาก นะคะ ต้องขยันหน่อยอะค่ะ กวนเสร็จออกมาเนี่ย เราก็จะได้มือข้างหนึ่งเป็นซูเปอร์แมนค่ะ แขนข้างหนึ่งเราก็จะใหญ่โตนะคะ แต่เพื่อความอร่อยค่ะ เราก็ต้องอดทนนะคะ คงจะต้องใช้เวลาเคี่ยวอีกสักประมาณ 10 นาทีอะค่ะ ก็น่าจะโอเค ถาดนี้ที่ละเลงเสร็จแล้วนะคะ สังเกตไหมคะว่ามันจะมีสีต่างกัน ตรงกลางอะค่ะ เพิ่มความเผ็ด ก็คือใส่พริกป่นเพิ่ม ส่วนด้านข้างก็คือรสดั้งเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปตากกันค่ะ วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ตากแค่ครึ่งวันก็แห้งแล้วอะค่ะ แล้วโดยปกตินะคะ เราต้องตากสองหน้า หน้าแรกนี่แค่ครึ่งวันนะคะ แห้งเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถพลิกเอาอีกด้านหนึ่งนะคะ ขึ้นมา ตากอีกครึ่งวัน หลังจากเราตากเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อาจจะดูน้อยไปหน่อยนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะเอามาถ่ายอะค่ะ มันก็อดใจไม่ได้ หมดไปหลายชิ้นอยู่ค่ะ